สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้นะคะถึงเวลาฤกษ์งามยามดีนะคะ กับคำพูดที่ว่า มาขัดส้วมแก้เซ็ง มาทำงานเพื่อที่จะแก้เซ็งนะคะ อ่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะขอพูดถึงตรงนี้ก่อนเนาะ เราก็ไม่ทราบนะคะว่าทุกๆคนเนี่ยที่เป็นเน็ตไอดอลเนี่ย เขาใช้วิจารณญาณยังไงในการที่จะมาคอมเมนต์นะคะ สำหรับส่วนตัวเจ้าของช่องเนี่ยนะคะ เราเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่สอดรู้สอดเห็นเรื่องช่องคนอื่น เราดูอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มีผู้ติดตามเยอะๆเนี่ยเราเข้าไปดูนะคะไม่ว่าใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นดาราเราเข้าไปดูหมด แต่สิ่งหนึ่ง ที่เราจะเข้าไปดูเมื่อคลิปเป็นกระแสนะคะ เราอันนี้เราจะพูดเฉพาะถึงตัวเรานะ เราเนี่ยจะไม่ดูคอมเมนต์เพราะเราไม่รู้ว่ามันเป็นคอมเมนต์อะไรว่าเราไม่เคยดูเลยแต่เราจะดูว่าเนื้อหาน่ะเจ้าของคลิปน่ะเขาพูดยังไงเขาหมายความว่ายังไง และเราจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองแต่เราจะไม่ไปอ่านคอมเมนต์หรอกคอมเมนต์ใครเขาจะคอมเมนต์อะไรก็ให้เขาคอมเมนต์ไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราดูเนี่ยก็คือเรามีโจทย์นะคือเจ้าของคลิปเขาสื่อถึงอะไรเขาพูดดีไหมเขาทำไมเขาถึงพูดอย่างนี้อันนี้คือความคิดของเรา สุดท้ายสำหรับเรานะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปนั้นแล้วเราจะมีความคิดเป็นของตัวเองโดยที่เราเนี่ยจะไม่ไปตามใครทั้งนั้นเราต้องคิดได้เองเราต้องมีหัวคิดเป็นของตัวเอง และเราจะไม่ไปคอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้น ในคลิปวิดีโอนั้นเพราะเราถือว่าถ้าเราก้าวขาเข้าไปในบ้านเขาแล้วถ้าเกิดวันไหนประจำเดือนเขาไม่มาหรือว่าทะเลาะกับผัวเราไปเม้นไม่ถูกใจเขาเขาอาจจะเม้นด่ากลับเรามาก็ได้เราถึงเป็นคนที่กลัวว่าจะไปคอมเมนต์ช่องคนอื่น แต่ทีเนี้ยเราเข้าใจนะว่าการทำคลิปวิดีโอเนี่ยถ้าไม่มีคนมาเม้นนะคลิปมันไม่สนุกอันนี้เราตรงนี้เราเข้าใจนะคะและเราก็ได้เรียนรู้ว่าบางคนอ่านแต่หัวข้อบางคนเนี่ยเข้าไปดูแต่คอมเมนต์แล้วก็ไปคอมเมนต์ตามเขาคอมเมนต์ไหนมีผู้กดไลค์มากที่สุดคุณก็จะไปคอมเมนต์ในตามเขาว่าเขาคอมเมนต์อะไรแต่คุณไม่ได้ดูเนื้อหาคลิปอันนี้คือที่เราได้เรียนรู้นะ ข้อที่สอง เราเนี่ยเป็นเมียฝรั่ง เพราะเราแต่งงานกับฝรั่งถูกไหม เราเนี่ยรู้ดีว่าเราเนี่ยมาจากไหนเรามาแบบไหน เราเป็นใคร เราไม่ใช่นักธุรกิจสาวที่เรามาทำธุรกิจในประเทศนอร์เวย์เราถึงจะรวยเป็น10ล้าน20ล้าน30ล้าน เราเนี่ยรู้ตัวเราดีว่าเราเป็นยังไง เราไม่สามารถที่จะไป คอมเมนต์คลิปวิดีโอของคนอื่นหรือไปคอมเมนต์ในช่องของคนอื่นว่าฉันรวยนะฉันรวยกว่าเธอนะผัวฉันเปย์ดีกว่าเธอนะค่าเงินฉันมากกว่าเธอนะเธอนี่ไม่ดีเลยเธอไม่สวยเลย คุณแม่ขอร้อง การที่เราเนี่ยไปคอมเมนต์อวดรวยตามช่องต่างๆเนี่ย นั่นหมายความว่าเราด้อยค่าตัวเอง เราด้อยค่าตัวเอง เราไปทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกค่ะคุณเขาจะรู้ทันทีเลยว่าคุณรวยไม่จริงเพราะคนที่เขารวยจริงๆอ่ะเขาจะไม่ทำแบบนี้หรอก คนเขารวยเขาไม่มีเวลามาทำแบบนี้เขาเอาเวลาไปทำมาหากินเจ้าของช่องเนี่ยเขาจะรู้ทันทีเลยว่าคุณเป็นคนยังไงคุณรวยจริงไหมคุณเป็นยังไงถ้าเขากลับไปดูแล้วโปรไฟล์คุณมันแย่ขนาดนั้นเนี่ย มันยิ่งทำให้เราดูแย่ไปใหญ่เลย แล้วที่หนักไปกว่านั้นนะปริชาติไม่กล้าทำหรอกเราไปคอมเมนต์อวดรวยที่หน้าเพจคนอื่นเนี่ย แล้วถ้าเกิดเจ้าของเพจเขารวยกว่าเราล่ะ เราไม่อายเขาหรอ นะคะเราไม่ทำอันนี้มันคือส่วนตัวของเราแต่มีหลายๆคนเลยที่ทำแบบนี้ เราตกใจมากและเราก็ตลก และเราก็เลยหัวเราะ ไม่ได้หัวเราะเพราะดูถูกใครนะ หัวเราะแก้เซ็ง ก็หัวเราะมันไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเราเนี่ย ไม่ได้ฉลาด แต่เราแยกแยะออกว่าใครดีใครไม่ดีใครรวยใครไม่รวยนะคะเราเองเนี่ยเราก็เป็นคนที่เป็นเมียฝรั่ง เรารู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรเรารู้ว่าฝรั่งเขาเป็นยังไงเรารู้ว่าคนไทยเป็นยังไงนะคะและเราเนี่ยนะ ก็อยากจะขอโทษทุกๆคนที่เราอาจจะคอมเมนต์ แรงเกินไปหน่อยเพราะเราเป็นคนตรงเราคิดยังไงเราก็พูดอย่างนั้นบางทีเราอารมณ์ดีบ้างเราอารมณ์เสียบ้างเราก็คอมเมนต์ตามสบายเพราะเขาเข้ามาในเพจเรานี่เราจะคอมเมนต์ยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะคะ ตามชอบตามสบาย ถ้าเกิดชาวเน็ตจะมาคิดว่าเฮ้ยก็คุณเปิดเป็นสาธารณะน่ะฉันก็คอมเมนต์สิใช่ค่ะคุณจะคอมเมนต์ยังไงก็ได้แต่ฉันจะด่าคุณยังไงก็ได้มันก็เรื่องของฉัน
แล้วเราก็คิดแบบนี้ด้วยนะขนาดคนเม้นยังไม่ดูเนื้อหาคลิปเลยแล้วถ้าคุณเม้นมาเราจะด่ายังไงมันก็เรื่องของเราเราจะเอากัน
และต่อไปนะคะสิ่งที่เราจะพูดต่อไปเนี้ย มันคือคอมเมนต์ที่เราไปทำเพจ Facebook ที่ชื่อสาวไทยในนอร์เวย์ เขาเนี่ยมาคอมเมนต์เราและมันทำให้เราเกิดความรู้สึกแบบไหนก่อนอื่นเราขออธิบายก่อนเนอะ เราเนี่ยเป็นคนที่อยากจะมาอยู่ต่างประเทศและเรารู้เลยนะคะว่าการที่เรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยคนที่เขามาอยู่ต่างประเทศกันจริงๆอ่ะเขามีชีวิตแบบไหนเพราะว่าเรามีพี่สาวซึ่งมาอยู่ก่อนเราแล้ว4 ปีเขาก็จะบอกเราว่าเนี่ย มึงอยากอันนี้เราพูดไม่เพราะนะมึงอยากมาไหมล่ะมึงลองมาอยู่ไหมล่ะประเทศนอร์เวย์น่ะเดี๋ยวเผื่อมึงชอบเดี๋ยวเผื่อมึงรู้สึกดีแต่ถ้ามึงไม่ชอบมึงก็กลับไปเพราะพี่สาวเราน่ะเขาก็ อยากจะช่วยเราให้เราอยากให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะเพราะฉะนั้นตอนที่เรามาเนี่ยเราอาศัยเงินพี่สาว แล้วพอเราหาแฟนได้เป็นของตัวเองเนี่ยเราก็มาอาศัยบ้านฝรั่งอยู่เราไม่ได้มีบ้านพักตากอากาศอยู่ประเทศนอร์เวย์ เราไม่ได้รวยนะคะเรามาเนี่ยเราก็มาทำงาน ตอนที่เราทำงานได้เนี่ยเราก็ส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยตัวเราเองและเราเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟเพราะว่าเราเจอสามีที่ค่อนข้างจะใจดีแต่เราก็ไม่เห็นแก่ตัวเราจ่ายค่ากับข้าวและค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆค่าแฟบค่าสบู่ค่ายาสีฟันอะไรก็ว่าไป ในส่วนตรงนี้คือมันต้องมีค่าใช้จ่าย จะให้ปาริชาติโชคดีเกษมคนนี้ไปอวดรวยตามเพจต่างๆว่ารวย10 ล้านรวย20 ล้านมีบ้านราคา7 ล้าน8 ล้านอ่ะเราไม่ทำหรอกเพราะเราไม่ได้บ้า เราไปทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเราไม่ได้รวยขนาดนั้นและจะให้เรามาทำเพจทำ YouTube แล้วไปหลอกประชาชนว่าฉันรวยแบบนั้นฉันรวยแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ถ้า10 ล้าน20 ล้านนักธุรกิจหรือไม่เราต้องไปปล้นธนาคารหรือไม่เราต้องกู้เงินเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะมาหลอกชาวบ้านว่าเฮ้ยฉันมีเงิน20 ล้านฉันมีเงิน10 ล้านประทานโทษเถอะ อะไรกันน่ะเราไม่เข้าใจ แล้วการที่มาคอมเมนต์เพจเราว่าฉันรวย ฉันมีบ้านราคาตั้ง10 ล้านแต่ฉันยังขยันทำงานเลย มันแน่นอนสิคะคุณไม่ได้ขยันคุณไม่ได้ไปทำงานแก้เซ็งแบบนั้นน่ะคุณไม่ได้เซ็งเพราะคุณติดหนี้คุณไปกู้ธนาคารมาตั้ง10 ล้านน่ะ คุณก็ต้องขยันทำงานสิ คุณทำงานเนี่ยคุณใช้หนี้แล้วคุณรวยค่ะแต่คุณรวยหนี้ แต่คุณไม่ได้รวยทรัพย์สินคุณมีหนี้สินคุณไปกู้เขามาคุณต้องทำงานเยอะ ตั้ง10 ล้านเนี่ย เราเองเรายังตกใจเลยเราเป็นหนี้เขาแค่1,000 เดียวเราก็นอนไม่หลับแล้วไม่ต้องถึง10 ล้านจะเอาเงินที่ไหนไปใช้เขาละเงินเดือนเท่านี้เงินเดือนแค่ 20,000 โครนเอง10 ล้านที่เมืองไทยด้วย10 ล้านที่นอร์เวย์ด้วยบ้าบอคอแตก อะไรกันไม่รู้อ่ะ เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย คุณรวยจริงหรือคุณรวยแบบไหนตรงนี้เราไม่รู้ คำว่ารวยสำหรับเราเนี่ยก็คือคนที่เขามาทำธุรกิจ นะคะเขาเป็นเงินหมุนเขามีลูกน้องเขามีลูกจ้างเยอะๆเขามีสาขาเช่นเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรพวกเนี้ยอันนี้คือคนรวยอันนี้สำหรับเรานะ แต่ถ้าแบบเราเนี่ยเป็นเมียฝรั่งแบบเราเนี่ยคือเมียฝรั่งทั่วไป ไก่เห็นตีนงูงูย่อมเห็นนมไก่อยู่แล้วอันนี้เราไม่ต้องพูดเยอะ แล้วสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะบอกทุกๆคนที่ติดตามเรานะ เราเนี่ย เดินทางมาไกลข้ามน้ำข้ามทะเล จากพ่อจากแม่จากบ้านจากเมืองมา เราไม่ได้มาทำงานแก้เซ็ง เรามาทำงานแก้เซ็งเหรออยู่เมืองไทยฉันเซ็งมากเลย ฉันข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาผัวฝรั่งเพื่อที่จะมาทำงานแก้เซ็ง ไม่ใช่เราอะเราจะไม่พูดอย่างนั้นเลย เราข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนี่ยเรามาทำงานเรามาหาเงินเรามีชีวิตปกติเหมือนคนที่อยู่ในประเทศไทยเลยคือเรามาทำงานและเราต้องเก็บเงินเราต้องประหยัด เรามาใช้เงินซูรุ่ยซูร่ายได้ยังไงล่ะคะท่านผู้ชมเราก็จะติดหนี้ติดสินและถ้าตอนที่เราแก่เฒ่าแล้วเนี่ยเรายังเป็นหนี้เขาอยู่เนี่ย เราไม่มีแรงหาเงินแล้วเนี่ยมันลำบาก อันนี้คือความคิดของเรานะ เราทำเพื่อความอยู่รอดเราทำเพื่ออนาคตข้างหน้าในวันที่เราแก่เฒ่าเราทำเพื่อพ่อแม่ที่แก่เฒ่าเราอยากเลี้ยงเขาเพราะเขาให้ชีวิตเราเกิด เราไม่ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อที่จะมาทำงานแก้เซ็ง ผัวรวยก็เป็นของผัว มันไม่ใช่ของเราถ้าผัวทิ้งเนี่ยเราจะได้มีเงินเป็นของตัวเอง เราจะได้มีเงินไปตั้งตัว นะคะ เราไม่เชื่อว่าคนที่จะมีผัวรวยแล้วบางคนเขาอยากอยู่เฉยๆบางคนเขาคิดได้มีผู้หญิงไทยตั้งมากมาย ในต่างประเทศที่มีสามีรวย แล้วเชื่อใจสามีวันหนึ่งสามีทิ้งหนึ่งไม่มีบ้านสองไม่มีเงินสามไม่เคยผ่านการทำงานเลยไม่เคยออกไปนอกบ้านเลยพอเขาทิ้งปุ๊บเคว้งคว้างบางคนต้องกลับไทย กลับไปเขาก็หัวเราะ ผัวฝรั่งทิ้งมาก็มาแต่ตัวไม่มีกระตัง เรานะไม่อยากเป็นอย่างนั้น เราถึงต้องทำงานแฟนเราเนี่ยเขาเคยมีเราจะเล่าให้ฟังนะท่านผู้ชม แฟนเราเนี่ยเขาเคยมีภรรยาไทย ตอนที่เขาคบกันเนี่ยสามีเราเนี่ย เขาก็ส่งเงินให้ผู้หญิงไทยคนนั้นใช้ภรรยาเก่าเขานะส่งให้ใช้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนพอแต่งงานมา ภรรยาไม่ต้องทำอะไรเลยไปโรงเรียนแต่งหน้าทาเล็บไปโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านมาแล้วก็ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆแค่นั้นแล้วแฟนเราก็ให้เงินใช้กินอยู่สุขสบาย พอมาวันหนึ่ง เขาเกิดอะไรกันก็ไม่ทราบอันนี้เราก็ไม่รู้นะเรื่องของเขาเขาทะเลาะกันแฟนเราเนี่ยเขาก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ย ให้ภรรยาเก่าเขากลับไปเมืองไทยซื้อขาเดียวแล้วก็ไล่กลับไปเมืองไทย พอ1 ปีครึ่ง พอ1 ปีครึ่งภรรยาเขียนเมลมาบอกว่าต้องการจะหย่าแต่ว่าแฟนเราเนี่ยจะต้องแบ่งสมบัติให้เขาครึ่งหนึ่งแฟนเราตกใจมาก เขาก็เลยไปปรึกษาทนาย ทนายก็เลยบอกว่าเขาจะช่วยเดี๋ยวเขาจะส่งใบหย่าไปที่ กงสุลประเทศไทยแล้วผู้หญิงคนนี้ต้องหย่าเพราะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้อะไรทั้งนั้นแม้แต่สตางค์แดงเดียวหน้าที่ที่เขาจะต้องเซ็นคือเซ็นใบหย่าให้สามีเรา คุณอย่าคิดว่า แต่งงานกับฝรั่งจดทะเบียนสมรสกับฝรั่งแล้วคุณไม่ทำงานพอเวลาที่เขาหย่ากับคุณคุณจะได้สมบัติอันนี้เราเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์นะเพราะว่าแฟนเรานะเขาเป็นคนแบบนี้จริงๆภรรยาเขาเนี่ยจะต้องเซ็นใบหย่าให้เพราะกฎหมายบังคับแล้วคุณจะไม่ได้แม้แต่สตางค์แดงเดียวจากการที่คุณหย่าร้างเพราะว่าแฟนเราเนี่ยเขามีครบทุกอย่างผู้หญิงไทยคนนั้นเขาไม่ได้มาหารค่าใช้จ่ายเขาไม่ได้มาทำอะไร เขาไม่ทวงตังคืนก็บุญแล้วนะคะทุกคนนี่แหละมันถึงเป็นสาเหตุทำให้ผู้หญิงไทยในต่างแดนไม่ว่าจะได้สามีรวยหรือสามีจนมีค่าเท่ากันเพราะว่าเราจะต้องทำงานทุกอย่างมันเป็นของสามีเรามาอาศัยเขาอยู่ นะคะเราไม่ได้รวยถึงขนาดว่าเอาเงิน10 ล้านมาจากเมืองไทยแล้วก็มาหุ้นกันหรือว่ามาช่วยเขาจ่ายค่านู่นค่านี่มาหารกันอันนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะแบ่งหลังจากที่คุณหย่าร้างนะคะอันนี้เราอธิบายให้เข้าใจและสุดท้ายของคลิปนี้นะคะเราพูดถึงแค่นี้แหละเราจะมาพูดถึงแค่ว่า เรามาอยู่ต่างประเทศน่ะมันมีด้วยเหรอที่เรามาทำงานแก้เซ็งไปวันๆน่ะมันไม่มีนะคะมีแต่คนเข้ามาทำมาหากินคนที่เขารวยจริงๆติดอันดับเนี่ยเขาก็ออกโทรทัศน์ออกโหนกระแสนะคะอันนี้เราเชื่อนะคะหรือไม่นะคะ คนที่เขามีแฟนจริงๆรวยจริงๆมีสามีจริงๆเนี่ยเขาจะนั่งอยู่กับบ้านและดูแลสามีเขาไม่มาโพสต์อวดรวยตามเพจต่างๆนะคะอันนี้เราก็จะอธิบายให้เข้าใจ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคนที่เขารวยจริงๆเนี่ย บางคนเนี่ยเขาไม่ต้องมีผัวฝรั่ง มีหลายๆคนเลยค่ะเขาซื้อตั๋วเครื่องบินเสียเงินกันเป็นล้านๆนะคะล้านบาทเนี่ยไหนจะค่าโรงแรมค่าตั๋วเครื่องบินค่าเดินทางเพื่อที่จะไปดูแสงเหนือบางคนเนี่ยเขาเสียเงินกันเยอะมากๆเขาเดินทางมาต่างประเทศนะคะเขามาดูแสงเหนือแก้เซ็งเขามาล่องเรือสำราญแก้เซ็งอันเนี้ย ปาริชาติเชื่อว่าเขารวยแน่เขาไม่ต้องมีผัวฝรั่งเลยเขามากันเยอะแยะมากมายนะแต่คนที่บอกว่าตัวเองรวยแล้วมาโพสต์อวดรวยอย่างนั้นอย่างนี้ตามหน้าเพจคนอื่นน่ะเราถือว่ารวยไม่จริงคนรวยจริงเขาไม่เป็นแบบนี้อย่างนี้ใครๆก็ดูออกนะคะไอ้ทุยมันอยู่ที่ทุ่งนามันก็ดูออกนะคะทุกคน สุดท้ายนะคะ ของคลิปนี้ เรามาทำงานที่ต่างประเทศอ่ะเราจะไม่มาแก้เซ็งกันหรอกเนาะ ถ้าเซ็งก็เซ็งอยู่ที่บ้านตัวเองไม่ต้องมาเซ็งตามหน้าเพจเรานะคะเราฟังแล้วมันดูทะแม่งทะแม่งสุดท้ายนะคะเราต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ